มื้อนี้นัดสิเอาหยังมา สู่พี่สู่น้องเบิ่งกินโอ้หาดบ่เป็นถาดน้อยๆเด้อพี่น้องควันน้อยหัวอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับทักทายสบายดียามแลงๆกับนึกเมนูบ่ออกกับนึกว่าสิกินข้าวกับหยังกิน หยังก็แล้วก็บ่แซ่บบ่ลำเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเมนูยั่วๆอีกละกินบ่แซ่บให้ไปหาหมอเนาะมื้อนี้เนาะว่านัดสินำเสนอเมนูอีหยังสร้างมันต่อ ไปเบิ่งกันเลยครับผมไปเบิ่งกันมื้อนี้นัดสิเอาหยังมา สู่พี่สู่น้องเบิ่งกินโอ้ย หนังควายพี่น้องหนังควายเผาเรียบร้อย พอน ต้ม เปื่อยๆมื้อนี้ก็สิว่า ยำหนังหรือก้อยหนังนี่แหละครับเนาะสู่พานโอกินพานโอบอกว่าคอมเมนต์มาอยากกินแกงขี้เหล็กก็ได้บ่ทันกินหนังจักเทื่อบ่สะใจเพิ่นว่า ว่าซั่นเด้เพิ่นอยากกินแต่ตอนน่ะ มะ ยำสู่ลูกชายกินครับพี่น้องนี่โอ้ กำลังเดือดหวนๆเลยต้มตั้งแต่โรงเรียนมันเลิก ท่านจอยกันนักอยู่เกือบเสีย ที่เหลือไปแกงใส่แกงขี้เหล็ก ซื้อมากันครับซื้อมาจากตลาดไทยเขาเทศในสำเร็จมาเลย วัตถุดิบนี่ บ่ได้ไปขางัวเลยครับ <laughs> เขาเฮ็ดแต่โอไฮเต้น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  หาดบ่เป็นถาดนิดหน่อยเด้อพี่น้องควันน้อยหัวอยู่มาเบิ่งส่วนประกอบอ่ะเว้าหลายใหญ่ห่าง มื้อนี้ก็สิมีพริก ลูกโดดซอยใส่แต่สิใส่ทั้งสองครับใส่พริกขั่วน้ำ แล้วก็ตะไคร้พอหอมๆต้นหอมผักชีบ่มี ได้แค่ต้นหอมบ่เป็นหยังครับผม นี่หลักการนี่ผักเคียงก็สิมีเป็นผักกาด แล้วก็มีหอมเลื่อย แล้วก็มีผักกาด คือผักอย่างพี่น้องบาดเจ้าอ่ะ ผักกาด ผักกาดที่ขมมาละ กลับกันเนาะพี่น้องเนาะ ค้นควักควักควักเพื่อสิเป็นตาแซ่บขอเวลาซอยหนังก่อนนะครับเด้อ โอ้ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย มาเด้อไผอยากนำเนาะ สับมันคักๆก่อนนะ บ่ต้องห่วงครับ อย่าว่าเจ้าของเขียวบ่ดีกินบ่ได้ มื้อนี้ต้ม แบบนุ่มๆแหละอมลึดอมลึดเลยนี่ มาพี่น้องโอ้ถอดยังไงหนึ่งสิ สีเลย ไอ้ไง โอ้ โอ้
ดูหน้าคนทำ
ต้น มา แล้วก็ ไล่ซอพี่น้องพริกขั่วใหม่ๆลงไป
พริกลงไป อย่าใส่เยอะ มันจะเผ็ด
โอมามิลงไป
ผงนัวผงนัว
อืม
ผงนัวพี่น้อง
อืม ตาลงจักน้อย อืม นาว สมเล็กน้อยมื้อนี่สมเล็กน้อย
อื้อหือ
อืม
ดูหน้าตาครับตรงนี้ยังไม่ได้โคละนะครับ
เอา เออ ตะไคร้ โดด
ไม่อยากใส่หลายนิดเดียว
อืม <laughs> เสียดอกอย่าเสียลายเสียดอกว่ะ หอมมา เอ้ย โอ้แซ่บไหนนี่
น้ำลายสอ
เหลืออีกหน่อยนึง
น้ำลายสอละน้ำลายสอ
ข้าวคั่ว น้อยเพื่อความหอม อืม
นี่นี่นี่
คนคนคน ติดจานอลอจานอลอมาเด้อมาเด้อ
<laughs>
ว่า เสียบเสียบน้ำกันจ้า รสชาติ อยากกินมาโดนแล้วอ่ะลุกกันลุกกันลุกกัน บริกินมาสามมือพี่น้อง ทาง ตั้งแต่มือวันเกิดแปะตายนอนสองมือพุ่น หากแตกหากแตน มือนี้ก็เลยพ่อได้ฟื้นครับผม มา เราหลายยายห้าง ซิมครับปมๆยังไงให้กันเบิ่งกันน่ะ อ้าว อืม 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 อืม
มีคนเข้าไปกินด้วยป่ะ
อืม มา อืม มาเข้ามาใกล้ มามาเถอะ ถือว่าตัวกันหนึ่งละ พักเข่าเรียบร้อย มีผู้อยู่ข้างๆน้ำลายสอน้ำอยู่ บักชาโค
โอเคพ่อไปโคไป
ท่านอู่ก็ยักอยากมาโอมาแอบข้างๆได้มา
เหรอ ทีหลังทีหลัง
อืม
ดูดูโคว่า <laughs> ชอบออกกล้องไงเนี่ย
อืม หมาก็อยากเนาะ อืม
เอาไปตะกล้อง
เอาเรื่อง
สวัสดีครับ
อืม อืม สูตรต้มบะหมี่แล้วเลยเด้ออันยำหนังนะ ถือลูกโดดพี่น้อง โอ้ครับครับครับ แซ่บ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  เอา เดี๋ยวจะขออนุญาตกินข้าวแรกกันได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปเมนูยำหนังมื้อนี้เนี่ย คำว่าคำจาเด่นผิดพลาดประการใดครับขออภัยไว้ณที่นี้ คลิปยำหนังนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ฝากไว้สำนีกินข้าวกันพี่น้องสวัสดีครับ